กรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่า เมืองไทยเนี่ย เข้าสู่ฤดูหนาว อย่างเป็นทางการแล้ว แต่ว่าก็อย่างที่เราเห็นนะ 3-4 วันที่ผ่านมา มันก็ไม่มีข้าวของฤดูหนาวเลย มันยังเป็นฤดูฝนอยู่ หรือเหมือนกับว่ายังเป็นฤดูฝนอยู่ เพราะว่าฝนก็ตกมา เรียกว่า ทั้งวันเลยก็ว่าได้ แม้จะไม่ได้ตกหนัก เมฆก็ครึ้ม มาทั้งวันเป็นอย่างนี้มา 3-4 วันแล้ว แทบจะไม่ได้มีแดด อย่างที่มันควรจะเป็น ในฤดูหนาว เหมือนกับว่า ดินฟ้าอากาศยังไม่เต็มใจนะที่จะ เปลี่ยนไปสู่ฤดูหนาว ยัง อะไรอาวรณ์ ฤดูฝนอยู่ ถ้าเทียบ หรือเปรียบว่าดินฟ้าอากาศเหมือนคน ก็คือ ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิม ยังไม่ทิ้งความเคยชินเดิม ความเคยชินเดิมก็คือว่า โปรย ฝน มาอย่างต่อเนื่องมา 4-5 เดือนแล้ว โปรยฝน เป็นอย่างนี้มา หลายเดือน จะให้หยุดโปรยฝน หรือว่า จะให้ เมฆครึ้มมันหายไป กลายเป็นฟ้าใส แล้วก็อากาศหนาวเย็น อย่างที่ ควรจะเป็นสำหรับฤดูหนาวนี่ก็ไม่ใช่ ที่จริงธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติของ ดินฟ้าอากาศ หรือธรรมชาติคนเรามันก็คล้ายๆกันแบบนี้นะ คือเมื่อ มันจะก้าวไปสู่ สิ่งใหม่ ไปสู่สภาวะใหม่ มันก็ไม่ใช่ว่า จะทิ้งของเก่า ไปได้อย่างหมดจด ไม่ว่าของใหม่นั้นจะเป็นอะไร ไอ้ของเก่าของเดิม จะเป็นนิสัยจะเป็นสภาพ หรือสภาวะ เดิมเนี่ย มันก็ไม่ยอมหมดไปง่ายๆ โดยเฉพาะช่วงที่เราเรียกว่าช่วงรอยต่อ ระหว่างเก่ากับใหม่ รอยต่อระหว่าง ฤดูฝนกับฤดูหนาวหรือฤดูหนาวกับฤดูร้อน มันก็จะมีอาการ แบบนี้แหละ คือว่า ผสมผสานผสมผเส หรือบางทีก็ขลุกขลัก มาเป็นที่รู้กันว่าพอ จะเป็นฤดูเนี่ยจากฤดูฝนมาเป็นฤดูหนาวนี่บางที ท้องฟ้ามันก็ ปั่นป่วนมาก ฝนฟ้าก็ตกกันมาอย่าง เรียกว่าเหมือนกับ ฟ้ารั่วงั้น ก่อนที่ ฟ้าจะเริ่มใสเริ่มสว่างเริ่มกระจ่าง อันนี้เรียกว่าช่วงรอยต่อหรือว่าช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย มันจะมีความ ขลุกขลัก มันจะเก่าก็ไม่ใช่มันจะใหม่ก็ไม่เชิง คนเราก็เหมือนกันนะ อย่างเช่นเวลาเราคนที่มีนิสัยตื่นสายเนี่ยอยากจะสร้างนิสัยใหม่คือตื่นเช้า แต่เดิมเนี่ย ตื่น 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า อยากจะ เปลี่ยนนิสัยมาเป็นตื่นตี 5หรือว่าตี 4ได้ซ้ำ ใหม่ๆเนี่ยนะมันก็จะ รู้สึกงัวเงียมากนะเวลาจะตื่นมา ตี 4 ตี 5เนี่ย จะงัวเงีย มันจะมีแรงฉุด ให้เรา กลับไปนอนต่อ เหมือนกับที่เราเคยทำมาเป็นนิสัย แล้วก็ต้องสู้รบกับความ ขี้เกียจ ในความขี้เกียจหรือว่านิสัยเดิมก็จะหาเหตุหาผลมา ให้เราเนี่ยกลับไปนอนต่อ แล้วก็ตื่นเหมือนเดิม เราก็ต้องนะ สู้กับ หรือก็ ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อ เหตุผล นะของนิสัยเดิมที่มันมาคอยหน่วงเหนี่ยวไม่ให้เราตื่นเช้า มันก็จะงัวเงียอยู่พักใหญ่เลยทีเดียว จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่ง เราสามารถตื่นเช้าได้ด้วยความรู้สึกที่ ปลอดโปร่ง ตื่นตัวไม่งัวเงีย อีกต่อไป ในช่วงรอยต่อเนี่ย ของการเปลี่ยนนิสัยเก่ามาเป็นนิสัยใหม่เนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ยากเสมอ เป็นช่วงที่ต้อง ต่อสู้ กับตัวเองมาก ไม่ว่านิสัยใหม่จะเป็นอะไรก็ตาม เช่นคนที่ เคยกินอาหารแบบ ตามใจปากตอนหลัง ต้องมาคุมอาหารคุมน้ำตาล คุมไขมัน หรือบางทีก็ ตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นกินเจกินมังสวิรัติ เพราะปัญหาสุขภาพ แม้ตั้งใจว่า จะเปลี่ยนนิสัยการกิน เห็นคุณค่าของมันและตั้งใจ จะทำเต็มที่นะแต่ว่า ใหม่ๆจะรู้สึกว่ามันยากมากเลย ความอยากจะหวนกลับไปกินอาหารเดิมๆเพราะติดในรสชาติ คุ้นเคยกับรสชาติเดิม มันจะดึงให้เราเนี่ย เลิก ทำความเพียร กลับไป กินเหมือนเดิม แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ย ก็พ่ายแพ้เพราะว่า เจออุปสรรคเจอความยากลำบาก เจอแรงต้าน นะ ของนิสัยเดิม มันต้านไม่ให้เราเปลี่ยนนิสัย นะการกิน ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องต่อสู้กับตัวเองมากทีเดียวใครที่ มีจิตใจเข้มแข็ง ก็สามารถจะ เปลี่ยนนิสัยการกินได้ และยิ่งได้อานิสงส์ได้ประโยชน์จาก นิสัยใหม่มันก็ยิ่งเกิดกำลังใจ แต่จำนวนไม่น้อยนี่ก็ พ่ายแพ้ต่อแรงต้าน ของ นิสัยเดิม ออกกำลังกายก็เหมือนกันนะ หลายคนเนี่ย รู้ว่าสุขภาพไม่ไหวแล้ว จะต้องมาออกกำลังกายเช่นวิ่ง รู้ว่าดีนะ ทำให้ ไกลจากโรคภัยหรือว่าหายจากโรคที่เป็นอยู่ แต่วันแรกๆที่จะลุกขึ้นมาวิ่งเนี่ยโดยเฉพาะตื่นเช้ามาวิ่งนี่โอ้ มันยากมากเลย มันต้องต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับความเคยชินเดิมๆ อันนี้ก็คือปัญหาของ ช่วงที่เป็นรอยต่อ แต่ถ้าเกิดผ่านช่วงนี้ไปได้นะโอ้มันจะสบายเลย ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้าไม่ว่าจะเป็นการ กินอาหารมังสวิรัติหรือว่าการกินอาหารที่ มีความสมดุล นะไม่เป็นภัยต่อสุขภาพหรือว่าการออกกำลังกาย พอมันเป็นนิสัยใหม่แล้วเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องง่าย แต่ตอนที่นิสัยใหม่จะไม่ก่อตัว ไอ้นิสัยเก่านี่มันจะพยายามเหนี่ยวพยายามรั้ง ไม่ให้เรา เปลี่ยนไปสู่พฤติกรรมใหม่ อันนี้เราเรียกว่ามันมีแรงต้าน บางทีทางวิทยาศาสตร์เขาก็เรียกว่าแรงเฉื่อยนะ มันเป็นคำที่ใช้ทางวิทยาศาสตร์ว่าแรงเฉื่อย หมายความว่าเวลา วัตถุมันเปลี่ยนทิศทางเนี่ย เช่นจะเปลี่ยนทิศทางไปทางซ้ายเนี่ยมันจะมีแรงเฉื่อย ที่จะผลักไปทางขวาลองสังเกตเวลาเรานั่งรถนะ รถที่ขับเร็วๆเนี่ยนะ พอเลี้ยวซ้ายเนี่ยตัวเราจะมีแรงผลักไปทางขวา ทางขวาคือเส้นทางเดิม รถมัน แม้ว่าจะเปลี่ยนเส้นทางแต่ว่ามันจะมีแรงผลัก ไปสู่เส้นทางเดิม นะ ถ้าเราเลี้ยวขวามันก็จะมีแรงผลักให้เราไปทางซ้าย เพราะทางซ้ายคือเส้นทางเดิม แรงผลักนี้เราเรียกว่าแรงเฉื่อย ซึ่งก็มันก็คือแรง ที่คอยต้านทานไม่ให้เราเปลี่ยนทิศทาง มันอยากจะไปทิศทางเดิม มันก็เลยผลักเรา ไปทางซ้ายถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาหรือผลักไปทางขวาถ้าเราเลี้ยวซ้าย ไอ้ขวาหรือซ้ายที่ว่าเนี่ยไอ้ขวาเนี่ย หรือซ้ายที่แรงเฉื่อยมันผลักก็คือทิศทางเดิมนั่นแหละ ให้เราตระหนักอยู่เสมอนะว่า ช่วงที่มันเป็นรอยต่อของความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยากเสมอ ที่เห็นได้ชัดเลยนะ ก็คือเด็กเนี่ยเด็กทารกในครรภ์เนี่ย เวลาเด็ก ทารกในครรภ์นี่จะคลอดออกมาเนี่ยสู่โลกกว้างเนี่ย ในช่วงรอยต่อเนี่ยนะคือช่วงที่กำลังคลอดเนี่ยโอ้โหมันเป็นช่วงที่ มีการต่อสู้กันมาก เด็กนี่ก็ไม่ยอม เด็กไม่ยอมออก จากท้องแม่ แม่ก็พยายามเบ่งหมอพยาบาลก็พยายามดึง เด็กก็ เหมือนกับมีแรงต้านเนี่ย ไอ้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ยากลำบากแล้วก็อันตราย นะ แต่พอออกมาได้นะโอ้ยสบาย เด็กก็รู้สึกสบายแม้ว่าเด็กทีแรกก็ตกใจหน่อยร้องจ้า เพราะไม่คุ้นกับสภาพใหม่คือโลกกว้าง แต่ว่า สักพัก เด็กก็จะรู้สึก โลกกว้างเนี่ย มันดีแล้วมันปลอดภัยแล้ว มันดีกว่า อยู่ในท้องแม่ ช่วงที่เปลี่ยนจากเก่าไปใหม่นี่มันให้เราตระหนักนะว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ง่ายมันจะมีแรงต้าน แรงเฉื่อย แม้ว่าสิ่งที่เรา อยากจะทำหรือเปลี่ยน พฤติกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยทำวัดสวดมนต์เนี่ย คนที่ไม่คุ้นเคยกับการทำวัดสวดมนต์นะ ใหม่ๆเนี่ยนะมันก็จะมีแรงต้านนะก็รู้ว่าทำวัดสวดมนต์นี่ดีนะ แต่ว่าแต่ก่อนหรือความเคยชินเดิมๆคือพอถึงเวลาพอ ช่วงเวลา 6 โมงเย็นเราก็ทำโน่นทำนี่ มีกิจวัตรทำแต่พอจะต้องมา เปลี่ยนกิจวัตรมาเป็นสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นชีไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นโยม มันจะไม่ค่อยอยากจะมาเท่าไหร่มันมีอาการอิดออด นะเพราะว่า มันขัดกับนิสัยเดิมมันไม่ใช่นิสัยเดิม เราก็ต้องเคี่ยวเข็นตัวเอง นะ จนกระทั่ง ถึงจุดหนึ่งนะการทำวัดสวดมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเป็นเรื่องง่าย พอได้เวลาหรือพอใกล้ได้เวลาแล้วอ้าวเราก็เตรียมตัวเลย มันไม่มีอาการอิดออดมันไม่มีอาการ ต่อต้าน เพราะว่าอะไรเพราะมันกลายเป็นนิสัยใหม่ไปแล้ว ไอ้ช่วงที่มันยังไม่ใช่เป็นนิสัยใหม่นี่และเราพยายามที่จะ สร้างให้เป็นนิสัยนี่มันจะ มีแรงต้านมันจะต้องอาศัยความเพียรพยายามหรือมันก็จะมี ความยากลำบาก การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ หลายคนก็รู้ว่าดี แต่ว่า พอจะเดินจงกรมพอจะ มานั่งสร้างจังหวะหรือว่า บางคนอาจจะนิยม ถนัดการตามลมหายใจ มันก็จะ ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ เพราะว่า ความเคยชินเดิมๆหรือนิสัยเดิมๆเนี่ย เราทำอย่างอื่นมากกว่า อ่านหนังสือพูดคุยกับคน หรือว่าจัดบ้านทำครัว พอจะต้องมา เปลี่ยน เวลานั้นมาเป็นการทำสมาธิการเจริญสติ มันจะยาก มันก็จะมีเหตุผลนานาชนิดว่า อย่าพึ่งเลยหรือผัดเอาไว้ก่อน เราต้องพยายามนะ เราต้อง รู้ว่าเนี่ยนี่เป็นธรรมดาของทุกสิ่ง ไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรม ก็คือว่า มันจะ มีแรงต่อต้าน เหนี่ยวรั้ง ไม่ให้เราเปลี่ยนแปลง ทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเป็นธรรมดาเป็น ธรรมชาตินะ แต่ธรรมชาติเองก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงง่ายๆนะ อย่างฤดูฝนเนี่ย มันควรจะไปได้แล้วนะแต่ว่ามันควรจะเป็นฤดูหนาวแล้ว การที่เปลี่ยนจากฤดูฝนไปฤดูหนาวนี่มันเป็นความเปลี่ยนแปลง ของธรรมชาติที่สามัญมาก แต่เราก็เห็นใช่ไหมว่าดินฟ้าอากาศมันไม่ยอม เปลี่ยนจากฤดูฝนไปฤดูหนาวง่ายๆมันก็ยังอิดออดมันก็ยังอ้อยอิงมันก็ยังหวงแหน แม้ว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติก็ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงง่ายๆธรรมชาติของจิตใจเลยและร่างกายของเราก็เหมือนกัน ยิ่งเราพยายามที่จะทำสิ่งที่ดีๆ เราเห็นความสำคัญของการปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเราไม่ต่อสู้กับตัวเองไม่เคี่ยวเข็ญตนเองนะ หรือไม่มีวินัยในตัวเองนะ มันทำไปได้แค่ไม่กี่วัน มันก็เลิกแล้ว เพราะว่า มันไม่ใช่นิสัย เดิมนะที่เคยทำ นิสัยเดิมมันจะคอยต้าน นะ เราก็ต้องรู้ทันแล้วก็พยายามที่จะ ไม่ยอมแพ้มัน ต้องมีความเพียร แม้กระทั่งมาปฏิบัติแล้วเนี่ยนะ เช่นมาเจริญสติแล้วเนี่ย เราอย่ามาเจริญสติเพื่อ ให้เกิดความรู้ตัวทั่วพร้อม หรือเพื่อจิตเป็นสมาธิก็แล้วแต่ แต่นิสัยเดิมเนี่ยมันเป็นนิสัยที่หลงหลงลืม ขาดสติ หรือฟุ้งซ่าน แล้วเราก็จะพบว่า ไอ้นิสัยเดิมเนี่ยมันไม่ยอมเลิกลาง่ายๆทั้งที่พาตัวมาวัด หรือว่าทั้งที่ พาตัวมาอย่างลานเดินจงกรม หรือว่านั่งสร้างจังหวะแล้ว นั่งสมาธิแล้ว5 นาทีก็แล้ว10 นาทีก็แล้วบางทีครึ่งชั่วโมง มันก็ยังฟุ้ง มันก็ยังหลง อันนี้ธรรมดานะ หลายคนเนี่ย ปฏิบัติไปไม่กี่วัน ทำไม่กี่ครั้ง พอมันยังฟุ้งอยู่ หรือว่า ยังไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่หรือว่ายังมีความหลงใจลอย ก็ท้อซะละ ก็เลย เลิกทำ อันนี้พ่อแม่เข้าใจนะธรรมชาติของ การเปลี่ยนจากเก่าไปใหม่ มันจะยากเสมอมันจะขลุกขลักอยู่เป็นนิด นะมันจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ นะในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย ช่วงรอยต่อหรือจะเรียกหัวเลี้ยวหัวต่อก็ได้ แต่ถ้าเราทำเรื่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะไม่ยอมแพ้ ยิ่งทำเนี่ยนะ มันก็จะยิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆ นะ แต่ใหม่ๆเราก็ต้องยอมทนนะต้องมีความอดทน อดทนต่อแรงต้าน ของนิสัยเดิม คนที่ชอบฟุ้งซ่านคนที่ ชอบง่วงเหงาหานอน มันก็จะมา ก่อกวนเรา ในช่วงที่เราจะสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมา ต้องอดทน และเข้าใจ ว่านี่เป็นธรรมดา อย่าเพิ่งไปหวังผล หรือหวังคุณภาพนะ กับมันมาก นะ แค่ทำให้ได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้หมายถึง เราตั้งใจจะทำ10 นาที20 นาทีก็พยายามทำให้ได้ มันจะฟุ้งนะมันจะหลงยังไงก็ช่างมัน นะ เรียกว่าเอาปริมาณไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาคุณภาพ นะเพราะว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ต่อไปเนี่ย มันก็จะดีขึ้นเอง เมื่อคนที่ เคยตื่นสายแล้วพยายามตื่นเช้าเนี่ย ใหม่ๆมันก็ง่วงเหงาหาวนอนนะ แต่ว่าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะมันจะง่วงยังไง แต่เราก็ตื่นเช้าอย่างที่เราตั้งใจแม้ว่าตื่นมาตีสี่ตีห้ายังง่วงก็ทำไปทำไป การที่ทำบ่อยๆทำบ่อยๆ นะนี่เรียกว่าเอาปริมาณไว้ก่อนต่อไปคุณภาพ ของการตื่นมันก็จะดีขึ้น ในการเจริญสตินี่ก็ทำนองเดียวกันนะ ใหม่ๆนี่มันจะหลงมากกว่ารู้นะเรามาเจริญสติเพื่อให้รู้ตัว แต่ตัวหลงนี่มันไม่ยอมเลิกลาง่ายๆ นะ มันจะคอยมารบกวนรังควานเราแม้กระทั่งในเวลาที่เรา เจริญสติในเวลาที่เรา ปฏิบัติ ทั้งที่เราต้องการปฏิบัติเพื่อความรู้ตัว แต่ส่วนใหญ่เนี่ย 90% ของการปฏิบัติก็คือความหลง แม้กระทั่งเวลามาสวดมนต์ทำวัดเรามาสวดมนต์เพื่อจิตใจเป็นกุศล แต่ว่ามันก็ยัง โดนความหลงเอาไปกินซะเยอะ หรือไม่ก็คิด ในทางที่วิตกกังวล คิดโน่นคิดนี่ทำให้เครียดทำให้ วิตก ทำให้หงุดหงิด อันนี้ก็ธรรมดานะ นิสัยเดิมเนี่ย หรือของเดิมนี่มันไม่ยอม เลิกลาง่ายๆมาปฏิบัติเพื่อการเจริญสติ เพื่อความรู้ตัวแต่ว่า 90% หรือ 95% ของเวลาที่ปฏิบัติเนี่ย มันคือความหลงโดนความหลงเอาไปกิน ก็อย่าไปท้อถอย ตั้งใจจะให้รู้ตัวแต่เดี๋ยวเดียวลืมตัวแล้ว พอมารู้ตัวใหม่ตั้งใจว่าจะให้รู้ตัวอย่างต่อเนื่อง ผ่านไปไม่ถึง3วินาทีก็หลงอีกแล้ว ฟุ้งอีกแล้ว คิดเป็นเรื่องเป็นราวหลายเรื่อง อันนี้หลวงพ่อคำเขียนท่านเรียกว่ามันหนักไปทางหลงความหลงมันมีน้ำหนัก นะนิสัยเดิมเนี่ยเราเพาะเลี้ยงความหลงไว้เยอะความหลงก็เลยมีน้ำหนัก มันก็เอียงไปทางความหลงนะ แต่ว่าพอเราทำไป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  พยายามรู้ตัว นะหรือว่าทำโดยไม่พยายามก็ได้แต่ว่าความรู้ตัวมันก็ค่อยเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมา จากหลง 90% ก็หลง 80% แล้วความหลงก็ลดลงไปเรื่อยๆเหลือ 70% จนกระทั่งพอมันหลง 50% ก็จะมีการยื้อยุดฉุดกระชากกันชักเขย่อกันระหว่างหลงกับรู้ ถ้าเราทำไม่หยุดนะ มันก็จะหลงมากมันก็จะหลงน้อยลงรู้มากขึ้น ตอนหลังนะกลายเป็นว่าตัวรู้มันมีน้ำหนักมากกว่า นะเผลอคิดไปไปเดี๋ยวเดียวรู้ตัวแล้ว เผลอคิดไปไปเดี๋ยวเดียวรู้ตัวแล้ว นะไม่ใช่แต่ก่อนนี่รู้ตัวเดี๋ยวเดียวหลงแล้วรู้ตัวเดี๋ยวเดียวหลงแล้ว เพราะตอนนั้นความหลงมันมีน้ำหนักมากกว่าแต่พอเราทำไปเรื่อยๆ ไม่ยอมแท้ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมท้อถอย นะรู้ว่า ช่วงหัวเรียวหัวต่อหรือช่วงรอยต่อมันเป็นอย่างนี้เอง เราทำไปทำไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย ความรู้ตัวมันจะมีน้ำหนัก นะหลงปุ๊บเดียวรู้ตัวหลงปุ๊บเดียวรู้ตัวแล้วคิด ไม่ทันจดเรื่องเรารู้ตัวแล้ว นะ อันนี้เพราะว่าเรา ไม่ยอมท้อถอยนะเรา ขยันทำความเพียร ซึ่งต้องอาศัยความรู้จักอดทนรอคอย นะ เวลาทำอะไรที่ดีๆเนี่ย ให้เป็นนิสัยเนี่ย มันก็จะมีแรงต้านจากของเดิมของเก่า ให้เราต้องเข้าใจธรรมชาติของมัน นะ แล้วเราถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะมีความหวังว่าเดี๋ยวทนไปสักหน่อยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น ทน ง่วงเหงาหานอนอีกสักหน่อย อีกสัก5 วัน 10 วันเดี๋ยวมันก็จะตื่นเช้าขึ้นเอง ด้วยจิตใจที่ผ่องใส ขยันออกกำลังกายใหม่ๆก็มีแรงต้าน นะ แต่ทำไปทำไป มันอยากจะลุกขึ้นมาวิ่ง กลายเป็น ฉันทะความพอใจถ้าวันไหนไม่ได้วิ่งรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่าง เหมือนกับเราทุกวันนี้ถ้าเราไม่ได้ถูฟันเนี่ยนะ ตื่นนอนหรือก่อนนอนเนี่ยมันรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่าง ปีกับตอนเด็กๆนี่โอ้พ่อแม่ต้องเคี่ยวเข็นให้ถูฟัน นะไม่ชอบเลย แต่พอเราทำเป็นนิสัยแล้วเนี่ย มันมีความสุขที่ได้ทำ มันมีความพอใจที่ได้ทำ แล้วก็เห็นประโยชน์พอเห็นประโยชน์ของมันด้วย ถ้าไม่ได้ทำแล้วจะรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่าง ให้การเจริญสติการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ ถ้าเรา ไม่ยอมท้อถอย กับอุปสรรค นะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อแรงต้านหรือว่าแรงเฉื่อย นะแม้ว่ามันจะลำบากลำบนยังไงนะ แต่เรามีความเชื่อว่าเมื่อทำไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย ไอ้แรงต้านแรงเฉื่อยก็จะหายไป มันจะมีแต่ความพอใจที่ได้ทำหรือความสุขที่ได้ทำ แล้วก็ ยิ่งได้เห็นประโยชน์ของมันได้เห็นอานิสงส์ของมันยิ่ง เกิดความพอใจเกิดความสุขที่ได้ทำคนที่ ทำอย่างเงี้ยนะ ที่เขาปฏิบัติเขาเจริญสติและมีความเพลินมีความพอใจเนี่ย ก็เพราะว่า เขาสามารถที่จะผ่านไอ้จุดที่มันเป็น รอยต่อนี้ได้ เอาล่ะคำนี้วันเท่านี้นะกลับ